โอเคก็สวัสดี user ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารในส่วนของแอปหาเงินออนไลน์นะครับ ก็คือแอป Cointiply นั่นเองนะครับ แอปนี้ก็เป็นการหาเงินดิจิตอลก็คือเงิน Bitcoin นะครับเพียงแค่เราคลิกดูโฆษณาแล้วก็ทำ survey หรือว่าตอบแบบสอบถามนะครับ เราก็จะได้เป็นแต้ม coin นะครับ นี่คือแต้ม coin ที่เราต้องสะสมนะครับ ก็เว็บนี้ถอนขั้นต่ำประมาณประมาณ สามหมื่น coin นะครับ หรือว่าประมาณ สาม ดอลลาร์นะครับ ก็สามารถถอนเงินออกจากแอป Cointiply ได้นะครับ ก็สิ่งที่เราต้องมีนะก็คือกระเป๋าในการเก็บเงินดิจิตอลนะครับทุกคนต้องมีกระเป๋านะครับ ก็คือ wallet address ทุกคนต้องสมัครนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปสอนวิธีการสมัครมาดูวิธีการถอนนะครับ ก็ให้เราเปิดแอป Cointiply ขึ้นมาก่อน จากนั้นคลิกในส่วนของสามแถบด้านบน จากนั้นในส่วนของเมนูการถอนก็คือ Withdraw and Deposit นะครับ ให้เรากดตรงนี้เลยอ่าแล้วก็สามารถเลือกถอนได้ สอง ช่องทางนะครับ ก็คือเอ่อสามารถรับเป็น Bitcoin ได้ แล้วก็เหรียญ Dogecoin นะครับ เนี่ยเราสามารถเลือกรับเงินได้เลยนะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเราว่าเรามีแต้มเท่าไหร่ จะได้เป็น Bitcoin เท่าไหร่ จะได้เป็นดอลลาร์เท่าไหร่ ก็จะมีการคำนวณบอกตรงนี้เลยนะครับอ่าต่อไปวิธีการถอนนะครับ ให้เราเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะถอนเป็นสกุลอะไรนะครับอ่าสมมติต้องการจะรับเงิน Bitcoin ใช่ไหมครับ ให้เราเลือกตรงนี้เลย Withdraw to Bitcoin Wallet นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปจากนั้นในส่วนของช่องที่หนึ่งนะครับ Bitcoin Wallet Address ให้เราใส่เขาเรียกว่าเลขกระเป๋าในการเก็บ Bitcoin นะครับ ก็คือที่อยู่ Bitcoin ของเรา เพื่อใช้ในการรับเงินนะครับอ่าก็คือให้เรานำที่อยู่ Bitcoin มาใส่ในช่องที่หนึ่งนะครับอ่าก็อย่างที่บอกนะครับ เราจะต้องมีกระเป๋าในการเก็บ Bitcoin นะครับอ่าสมมุติอ่าเราใช้กระเป๋าของสตังโปรใช่ไหมครับ ก็ให้เราเปิดแอปสตังโปรขึ้นมาอ่าเดี๋ยวมาดูวิธีการคัดลอกเอาที่อยู่ Bitcoin นะครับ ให้เราเข้าไปในส่วนของออยอดเงินสุดนะครับ ตรงนี้เลย เข้าเข้าเมนูนี้เลย ยอดสุดนะครับ จากนั้นให้เรามองหา คำว่า Bitcoin หรือว่า บี ที ซี นะครับ แล้วก็ทำการคลิกเข้าไป แล้วก็จะเห็นเขาเรียกว่าที่อยู่สำหรับฝากเหรียญ Bitcoin ด้านล่างเห็นไหมครับตรงนี้เลยนี่คือที่อยู่นะครับ ก็คือเงินมันจะเข้ามาตามรหัสเอ่อ address ของเรานะครับให้เราทำการคลิก คัดลอกตรงนี้เลยนะครับทำการ copy หลังจากที่เรา copy เสร็จนะครับ ให้เราย้อนกลับมาที่แอป เอ่อ Cointiply ของเรานะครับแล้วก็ใส่ลงไปในช่องนี้เลย Bitcoin Wallet Address นะครับให้เราวางลงไป จากนั้นในส่วนของช่องที่สองนะครับ ให้เราใส่ จำนวนเหรียญคอยนะครับเราต้องการจะถอนเท่าไหร่ให้เราใส่ลงไปนะครับก็ทำการกรอกลงไปเรื่อยๆเราต้องการ จะถอนเท่าไหร่นะครับเราก็ใส่ลงไป มาดูช่องที่สามก็คือ password ก็คือรหัสผ่านที่เราใช้ในการเข้าสู่ระบบแอป Cointiply นะครับให้เราใส่ password ลงไปก็คือรหัสผ่านนะครับให้เรากรอกลงไป หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเสร็จนะครับก็ให้เราทำการคลิกยืนยันตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับหลังจากที่เรา กดถอนเงินเสร็จนะครับให้เราไปยืนยันในอีเมลด้วยนะครับก็คือเขาจะส่ง ลิงก์ไปที่อีเมลเพื่อทำการ confirm นั่นเองนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในอีเมลก็จะได้รับเมลจากแอป Cointiply แบบนี้เลยนะครับก็คือเขาจะให้เราทำการกดลิงก์ยืนยันตรงนี้เลยนะครับให้เราคลิก ปุ่มตรงนี้เลย จากนั้นทำการกดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิกตรงนี้เลย โอเคนะครับก็ทำการ กดลิงก์ confirm เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นข้อความประมาณนี้เลยนะครับ แบบนี้คือเราถอนเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถปิด หน้าเว็บไซต์นี้ออกไปได้เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของ ในแอป Cointiply ของเรานะครับ แต้มก็จะถูกหักออกไป นะครับอันนี้ก็จะเป็น วิธีการถอนเงินจากแอป Cointiply นะครับสำหรับคนที่เล่นแอปนี้อยู่นะครับ ส่วนคนยังไม่เคยสมัครนะครับใครยังไม่เคยสมัครแอป Cointiply เดี๋ยวคลิปสอนวิธีการสมัครเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะครับ ก็อยู่ในช่องนี้เลย นะครับไปดูได้เลยในส่วนของ คลิปสอนสมัคร อ่าก็จะอยู่ในคลิปนี้เลยนะครับ วิธีการสมัครหาเงิน Bitcoin นะครับ เดี๋ยวจะแปะไปให้ไปดูได้เลยนะครับ อ่าเรามาดูในส่วนของ เอ่อเว็บไซต์หาเงินเพิ่มเติมนะครับ ที่ยังจ่ายก็จะมีหลายเว็บไซต์ด้วยกันนะครับ ทุกคนสามารถสมัครเพิ่มได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ ฟรี Ethereum ก็ยังจ่ายนะครับ เป็นการหาเงินสกุล Ethereum นะครับ แล้วก็ฟรี Litecoin ก็ยังจ่าย รวมไปถึง เว็บไซต์ฟรี Bitcoin ก็ยังจ่ายนะครับ ฟรี Bitcoin Cash ฟรี Litecoin CryptoTab Browser นะครับ เอส บี ที ซี บี ที ซี Click ก็ยังจ่ายนะครับ CoinPayU แล้วก็ Get Bitcoin นะครับ แต่ในส่วนของเว็บไซต์ Bitcoin Spin นะครับ อาจจะไม่จ่ายนะครับ เพราะว่าแอดมินทำการถอน ออรอมากกว่า หนึ่ง เดือนยังไม่จ่ายนะครับ เพราะฉะนั้น เว็บนี้น่าจะไม่จ่ายนะครับ ส่วนกระเป๋านะครับ ก็เลือกสมัครได้เลย มันมีหลายกระเป๋าที่ใช้ในการ เก็บ Bitcoin ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าของแอป Satang Pro ก็ได้ Coin Payment Blockchain Coinbase Payee Binance Wireless Bitazza นะครับ สามารถสมัครใช้ในการ เก็บเงินคริปโตเคอเรนซีได้นะครับ ไปเลือกสมัครได้เลย โอเคนะครับ ก็ ใครมีข้อสงสัย สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ